ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับทุกคนก็คือเราอยู่กับประเด็นเพชรม่วงอีกแล้วนะครับก็คือแบบว่าพี่ไปสืบเรื่องมาแล้วนะครับเนาะว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับทุกคนและกิจกรรมเพชรม่วงนะครับจะได้ใช้เพชรจริงจริงหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ละกันนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็คือยังไม่มีเพชรจริงนะครับเนาะและมีแต่เพชรม่วงนะครับและปัจจุบันนะครับทุกคนก็กำลังเก็บเพชรม่วงกำลังมันเลยนะครับเนาะและถ้าถามว่าวันที่อัปเดตเข้ามาจริงได้ใช้เพชรจริงด้วย หรือว่าใช้เพชรจริงเข้าช่วยนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าบางคนก็คือยังไม่มีตังค์เติมนะครับบางคนก็ยังเติมไม่เป็นนะครับและบางคนนะครับมีตังค์แต่เสียดายเติมเกมอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสรุปนะครับว่าวันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับไอเทมจะมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็อ้างอิงจากเซิร์ฟเพื่อนบ้านเราเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทุกเซิร์ฟก็คือเริ่มอัปเดตและทยอยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับเนาะและพี่ก็เริ่มไปส่องแล้วก็เอาข้อมูลนะครับมาอัปเดตในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ สำหรับเซิร์ฟนอกนะครับเขาจะบอกแบบชัดเจนเลยนะครับว่าเก็บโทเค็นนะครับเนาะได้ตั้งแต่วันนี้นะครับสามารถแลกได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปดหาที่ ยี่สิบสามนะครับและสิ่งที่สามารถแลกได้นะครับก็คืออันแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของสกิน ice wall นะครับเนาะที่เราสามารถแลกได้นะครับก็คือไซส์เพชรจริง หนึ่งร้อยนะครับเนาะไซส์เพชรปลอมนะครับหรือว่าเพชรม่วงนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของสกินกระเป๋านะครับเรียกได้ว่าไซส์เพชรจริง แปดสิบแปด นะครับเนาะหรือว่า แปดสิบ นะครับไซส์เพชรม่วงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับเนาะส่วนที่ไม่ไซส์เพชรมีไหมนะครับไม่ใช้เพชรก็มีเหมือนกันนะครับก็คนก็คือสำหรับไม่ไซส์เพชรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของสกินรถนะครับที่แบบว่าไซส์แค่เพชรม่วงนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับแล้วก็สกินกระทะนะครับเนาะไซส์แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับแล้วก็ สกินระเบิดนะครับเนาะไซส์แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรม่วงเท่านั้นนะครับโดยที่แบบว่าจะไม่ได้ไซส์เพชรจริงเข้ามาช่วยนะครับอันนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายคนนะครับเนาะก็คืออาจจะตกใจนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแต่ละปีนะครับที่พี่เคยเล่นมานะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับมีไซส์เพชรจริงช่วยนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่าจะมีการใช้เพชรจริงช่วยนะครับแต่ถามว่าตัวที่ไม่ได้ใช้เพชรมีไหมมีเหมือนกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สิ่งของนะครับที่แบบว่ามันแร่นะครับเนาะและมันอาจจะแพงนิดนึงนะครับเพิ่มด้วยเพชรด้วยนะครับทุกคนเพชรม่วงก็ได้ใช้เยอะนะครับเนาะแถมได้ใช้เพชรจริงประมาณเก้าเพชรอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะไม่ถึงร้อยเพชรหรอกนะครับเพราะว่าแต่ละปีก็คือไม่ถึงร้อยเพชรนะครับทุกคนแต่ละปีนะครับก็เรียกได้ว่าประมาณเก้าเพชรเองนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าเติมก็ประมาณยี่สิบบาทก็ได้แล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถามว่า การแลกแต่ละปีนะครับเนาะจะเหมือนกันไหมการแลกแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับก็ยกตัวอย่างเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะแต่ละปีนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจะมีเพชรม่วงเข้ามาช่วยนะครับและเพชรจริงเข้ามาช่วยนะครับทุกคนแต่ มาปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือแตกต่างกันออกไปเลยนะครับสำหรับมาปัจจุบันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะในปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับในเซิร์ฟเพื่อนบ้านของเรานะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เซิร์ฟอินโดนะครับไม่ได้แลกด้วยเพชรจริงนะครับเนาะจะใช้แค่เพชรม่วงทั้งหมดเลยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนพี่จะเอาให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะครับทุกคนก็คือ จะได้ใช้แค่เพชรจริงเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับไม่ใช่นะครับก็คือจะได้ใช้แค่เพชรม่วงเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ยกตัวอย่างชุดตัวนี้นะครับก็จะได้ใช้แค่เพชรม่วงประมาณนี้เลยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรม่วงนะครับแล้วก็ชุดตัวนี้เหมือนกันนะครับก็ได้ใช้เพชรม่วงนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรม่วงนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าทางตัวนี้นะครับเนาะก็ได้ใช้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรม่วงนะครับทุกคนก็เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรเพชรมีบัตร อี โว นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่เราจะได้ใช้เพชรม่วงนะครับโดยที่แบบว่าเราจะไม่ได้ใช้เพชรจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่า มี skin ปืนให้เราแลกด้วยมี skin คาตานะให้เราแลกด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งของที่เราสามารถแลกได้นะครับก็มี skin ปืน Barrett นะครับมี skin ปืน เอ็ม พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น เอ็ม พี Joker เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Woodpecker นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับ skin มีดนะครับก็เป็น skin machete นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็น skin คาตานะนะครับแล้วก็มีเคียวด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีกระทะด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับมี machete ตัวนี้ที่โคตรจะเท่นะครับเนาะแล้วก็มี skin ไม้เบสบอลตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็นไม้กระทานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีท่าทางด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับแล้วก็มีท่าทางที่แบบว่าตีลังกาด้วยนะครับท่าทางมวยก็มีนะครับเนาะและมีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับท่าทางตัวนี้ก็มีนะครับทุกคนแล้วก็มี skin กระเป๋านะครับทุกคนเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับบวกกับ skin ice wall เยอะมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็น skin กระเป๋าประมาณนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะเทพเลยนะครับทุกคนสำหรับ skin กระเป๋าแต่ละอันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเท่จะจัดกันไปเลยนะครับสำหรับแต่ละ skin นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับสำหรับ skin กระเป๋านะครับเนาะแล้วก็มี skin กล่องศพด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ice wall ก็มีกับเขาด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับก็ เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับแต่ละกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถแลกของได้เยอะมากนะครับ skin รถ skin อะไรก็มีเยอะแยะมากมายกันไปหมดเลยนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าเยอะๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงปีนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าปีนี้มีของให้เราแลกเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสุดจัดเลยนะครับสำหรับการเก็บโทเค็นก็คือวันที่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับจะมีการเก็บโทเค็นเพิ่มด้วยนะครับและก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือจะได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะและกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับก็คือกำลังอยากเล่นอยู่ตอนนี้นะครับรอได้เลยนะครับวันที่สามารถแลกได้หรือว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองของดีๆของฟรีๆนะครับและของราคาถูกๆนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย